เอาเลยฮะกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่เกม Minecraft แล้วนะฮะซึ่ง part นี้นะครับผมผมก็จะไปสร้างหมู่บ้าน เอ็น พี ซี เพิ่มเติมอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับเอ่อทำไมพี่เวฟถึงต้องสร้าง หมู่บ้าน เอ็น พี ซี หมู่บ้านหนึ่งคือต้องการประชากร เอ็น พี ซี เพิ่ม อีกที่หนึ่งนะครับผมเพราะว่า ผมต้องการเอ่อประชากร เอ็น พี ซี มันเยอะกว่านี้คือตอนนี้มันน้อย นะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปทำกันซึ่งรางรถไฟเราอยู่ไหนวะข้างล่างนี้เปล่าวะ ฮัลโหล รางรถไฟจ๋า อ้าวเฮ้ยกลัวไว้ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้บ้านเก่าปะ ชิบหายแล้วลืม เอาไว้ไหนวะเนี่ยเออไม่เป็นไร ไปเดี๋ยวเราขึ้นขึ้นไปเอาใหม่ก็ได้ ซึ่งอยากได้หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เพิ่มอีกหมู่บ้านหนึ่งอ่ะเออเพราะว่าจะได้มีประชากร เอ็น พี ซี มันเยอะกว่านี้เพราะว่าตอนนี้ประชากร เอ็น พี ซี มันเยอะอยู่นะแต่ว่าอยากได้เยอะกว่านั้นอ่ะเอออยากได้เยอะกว่านั้นนะครับเลยเลยต้องไปทำหมู่บ้าน เอ็น พี ซี อีกหมู่บ้านหนึ่ง เพิ่มเลยทีเดียวเชียว นะฮะ เดี๋ยวตอนนี้มันต้องเอาหอกเหวมาม่าปลากระป๋องอะไรไปวะเนี่ยอยู่ไหนวะ จำได้ว่าผมเอามาไว้แถวนี้ไม่ใช่หรอ จ๊ะเอ๋ โอเครู้ว่ารถไฟเจอแล้วรางรถไฟแล้วก็ไอ้รถไฟนั่นนะ ไอ้รถไฟนั่นนะอยู่ไหนวะ ไอ้อะไรนะไอ้รถไฟ สีแดงอ่ะไอ้วงจรอ่ะอยู่ไหนวะ เราต้องการ เอ็น พี ซี สองตัวนะครับในการที่จะ มาสร้าง หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ใหม่นะฮะ โอเคหาแป๊บหนึ่ง เราหาไม่เห็นเราก็ไม่ต้องเอา ไปใช้แรงงานคนก็ได้ อืมใช้แรงงานไอ้นี่ก็ได้เตาเผา นี่ โอ้โห แรงงานเตาเผาออกจะเจียวจ้าวกว่า ไหนวะ อันนี้คืออะไรขนแกะเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีถ่านไหมตรงนี้ ตรงนี้มีถ่านโอเคไปเดี๋ยวเราไปเอาไม้มาสร้างกันเย้ กูจะขำทำไม <laughs> กูจะต้องขำกูจะขำทำไมวะ ว่าเดี๋ยวเราไปเอาไม้มาสร้างกันนะครับสร้างเอ่อไอ้นี่อะไรนะ เอ่อบ้านของ เอ็น พี ซี ก่อนไป ซึ่งตรงนี้อาจจะสร้างไม่สวยนะครับอาจจะสร้างธรรมดาธรรมดาเฉยๆ เนาะ ไม้ เอ๊ะไม้มีเท่านี้แหละ บ้ามันมีเยอะกว่านี้ผมจำได้ผมไปตัดมาตรงนั้นเมื่อกี้กูไว้ไหนอีกแล้วเนี่ยโอ้ยบ้าไม่เคยจำเลยโอ้ย อยู่ในบ้านหลังนี้ ชัวร์ผมว่าชัวร์หลังนี้ชัวร์เลยแน่นอนต้องหลังนี้ใช่หรือเปล่าหรือเปล่าวะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ฮัลโหล อยู่หลังนี้ใช่ไหม เฮ้ยมึงอย่างเงียบดิเฮ้ย โอเคหลังนี้หืม แม่ไม่ทำให้ผิดหวังจริงเลย โอเค เอ่อ เอาหินมาด้วยมา เอาหินมาทำเป็น เป็นรั้ว เป็นรั้ว หรือเปล่า เออ หรือเอาไม้ หรือเอาหิน อ่ะ เอา เอาไม้นี่แหละ อ่ะ ง่ายๆ basic basic ไป เดี๋ยวเราไปทำกัน ซึ่งนะครับ ผมจะไปสร้างไว้ตรงไหนดี มันก็เต็มพื้นที่หมดแล้ว แต่เราจะมาสร้างไว้ตรงนี้ครับผม นี่เลย นี่ตรงนี้ เพิ่งขุดไป เพิ่ <laughs> งขุดไปดูหินดิ ดูพั่วดิ โอ้จะพัง จะพังแหล่ไม่พังแหล่แล้ว ซึ่งผมจะเอา เอ็น พี ซี ตรงนี้ครับ ใน ในการสร้างหมู่บ้านนี้ เนาะ โอเค มาเริ่มเลยนะ อันดับแรกแล้วก็เสียงมันมาจากไหนเนี่ย ซอมบี้ อ๋อ รู้แล้วเสียงซอมบี้มาจากไหน ได้ข่าวว่ามันมีเหมืองอยู่ข้างล่าง ชัดเลย ชัดเลย เดี๋ยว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 โชว์อัดโชว์ นี่ นี่ โอ้โห ยับ หนีฟันแม่ง โอ้โห บ้าเอ้ย เดี๋ยว ปักท็อตก่อน ข้างล่างมี skeleton ด้วย อะไรเล่า อะไรเล่า โอ้โห กลัวที่ไหนอ่ะ โอ้โห นี่ข้างล่างมึงเหมืองใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ไม่คิดมาก่อนมันจะมีเหมืองขนาดนี้ ปักท็อต ปักท็อต โอเค เพื่อความปลอดภัย จึ๊บ ทิ้งไป ถึง โอ้โห ขึ้นตรงนี้เลย ปึ๊บ อ่า โอเค อันนี้ก็เอามาด้วยครับ เดี๋ยวดินก่อน ดินไม่เพียงพอเหลือเกิน ดินจ๋า ดิน โอเค เอาดินมา เดี๋ยวเราปิดตรงนี้ให้หมดก่อน เดี๋ยวเราจะเริ่มสร้างหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กัน ปึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อยแล้ว มาสร้างบ้านหลังแรกครับ ซึ่งผมจะ เอ่อ ข้างในบ้านนี่ก็จะประมาณ หก หกบล็อก เก้าบล็อกนะครับ ผมก็จะประมาณ เก้าบล็อกประมาณนี้เนาะ หนึ่งห้องก็จะไม่ใหญ่มากนะครับ ซึ่งเราจะสร้างทั้งหมด เอ่อ กี่ห้องวะ <coughs> เอ่อ กี่ห้องวะ <laughs> กี่ห้องวะ เออ ก็น่าจะประมาณหลายห้องอยู่ประมาณ อืม เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน เดี๋ยวเราขอประมาณไปก่อน เออ ตอนนี้ขอประมาณไปก่อนนะ อย่าเพิ่งรีบร้อน you know เออ ตรงนี้มันต้องต่อมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ประมาณนี้ไหม ประมาณนี้ไหม เออ ประมาณนี้ก็ได้นะ นี่ ประมาณนี้ครับ นี่เลย หมู่บ้าน เอ็น พี ซี ปึ๊บ นี่ ก็จะเป็นห้อง ห้อง ห้อง ห้องอย่างนี้ใช่ปะ เออ ก็จะมีหลายๆห้องหน่อย โอเค เดี๋ยวเราเอาประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะ เออ ว่ะ <coughs> จึ๊บ ปึ๊บ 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 อ้าว ชิบหายละ อ่ะ ตรงนี้ด้วย ปึ๊บ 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 อ่า แล้วก็ต่อมาด้านหลังกี่บล็อกวะ โอเคประมาณนี้ มึงอะไรเนี่ยท็อตกูมาปักกันเลยเยอะแยะเนี่ยฮะ โอ้โหคนจะวงจะวางมึงก็วางอะไรวางตรงกับที่เราจะวางบล็อกด้วยนะประเด็น โอ้ยกูนี่วางแม่นจริงๆเลย อีบ้าเอ้ย อ่ะปักไป เออ โอเคเรียบร้อยแล้ว แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะดูว่างๆหน่อยไหม ว่างๆหน่อยเนาะตรงกลาง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเอาตรงด้านหลังตรงนี้ <coughs> หรือว่า หรือว่าตรงด้านหลังตรงนี้ดี ด้านหลังตรงนี้ก็ได้ เอาเป็นฟาร์มไหม ฟาร์มไหม <laughs> ฟาร์มไหม เอาตรงนี้ปิดไปเลยนะครับ ก็ขึ้นมาประมาณอีกสองบล็อกแล้วกัน ปึ๊บ โคตรเปลืองไม้พูดเลย <laughs> โคตรเปลืองไม้เลย โอ้โหบ้าเอ้ย ไอ้บ้านตรงนั้นก็ยังไม่เสร็จ กูมาสร้างที่ใหม่แล้ว โอ้โห โคตรเปลืองไม้ ซึ่งเดี๋ยว part หน้าเรามาสร้างไอ้ฟาร์มเก็บข้าวอัตโนมัติโดยใช้แรงงาน เอ็น พี ซี กันนะครับ ซึ่ง part นี้ก็ขอเว้นไว้ก่อนเนาะ อืม part นี้ขอยังไม่สร้าง เพราะว่าเรายังไม่มี เดี๋ยว เอ็น พี ซี มันหมดอ่ะ อืม เดี๋ยวเราต้องเอา เอ็น พี ซี มาเพาะพันธุ์ก่อน เออ เอา เอ็น พี ซี มาเพาะพันธุ์ก่อน เดี๋ยวค่อยสร้าง พิธีอะไรเนี่ยเนื้อ มาเกะกะมือจังเลย อ่า ไม้ไม้มันจะพอไหมเนี่ย โอ้โห ขอให้พอด้วยเถอะ ดูท่าทางไม่น่าจะพอ เหมือนมันไม่อยากจะพอเลยเนี่ยตอนเนี้ย หมู่บ้าน เอ็น พี ซี แห่งนี้เนี่ยก็อาจจะดูโง่ๆนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างให้มันดูสวยนะจ๊ะ เออ เราตั้งใจที่จะสร้างให้มันดูแบบเรียบง่าย เอ่อ ง่ายๆ สบายๆ สบายหูสบายตา นั่นเองนะจ๊ะ โอเคไป เริ่มสร้างกันเลยไป ค่อยๆสร้างไป อันนี้ก็ปิดหลังคาไป ขอให้มันเป็นสามบล็อกก็พอแล้ว เออ อื้อหือ กูเกลียดจังเลยวะ ไอ้พวกที่ขี่รถผ่านหน้าบ้านกูแล้วเปิดเพลงเนี่ย เปิดเพลงปุ๊บหมากูก็เห่าปั๊บ โอ้โห อย่างกับระบบอัตโนมัติไอ้ห่า นะ อันนี้ก็ต่อมา อันนี้ผมอัดตอนเช้านะ บอกเลยประมาณ หกโมง <laughs> หกโมงเช้าเลยอ่ะ เออ นะครับ ก็ตื่นเร็วนิดนึงนะครับ รู้สึกตอนตีห้าปวดขี้ไง เออ เลยลุกขึ้นมาขี้เนี่ย ว่าจะกลับไปนอน เอ้ย กูไม่นอนแม่งแล้ว กูนั่งเล่นคอมดีกว่า อะไรประมาณนี้ กูรู้ว่าพวกมึงก็เคยเป็น <laughs> รู้ว่าคนที่ดูผมมันต้องมีใครสักคนเป็นเหมือนผมเนี่ย เออ แบบ เออ เข้าห้องน้ำแป๊บนึง ออกมา อ๋อ ไอ้เหี้ยไม่ต้องนอนต่อละ <laughs> เล่นคอมดีกว่า อะไรประมาณนี้ มันต้องมีแหละ เออ มันต้องมีสักคนแหละ โอ้โห ที่เป็นเหมือนผมอะ ไม่ใช่หรอก จะมีผมคนเดียวโด พอดีโถโถถัง อะไรนะ เฮ้ย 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 คือทำไมถึงทำเป็นแบบนี้นะ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดไม้นะครับ จะได้ประหยัดไม้ เพราะเข้าไปข้างในก็จะประมาณสูงสามบล็อกเหมือนกัน เนาะ มันจะได้ไม่ต้องวางขอบมันเปลืองไม้ ไม้เรามีจำนวนจำกัด เออ เราสร้างไม่ต้องสวยครับ สร้างเอาจำนวน เอ็น พี ซี ดีกว่า อืม เอาจำนวน เอ็น พี ซี ดีกว่า มันจะได้ เออ เจียวจ้าวหน่อย เดี๋ยวเราต้องไปทำไอ้นั่นอีกอะ ไอ้ รั้ว ซึ่งรั้วนี่ผมว่าเอาอันอื่นมาทำไหม ผมว่าเอาอย่างอื่นมาทำรั้วไหม อย่างเช่นเอาใบไม้อย่างเงี้ย <coughs> มาทำรั้วหมู่บ้าน เอ็น พี ซี <coughs> มันก็เฟี้ยวเหมือนกันนะ อืม ช่วงนี้เหมือนกูป่วยไหม ไอชิบหายเลย ไอ <laughs> โอ้มี part ไหนบ้างมั้ยเนี่ย ไม่ไอนะ ชืบมาวาง วางบล็อก บล็อก บล็อก บล็อกตามระเบียบ โอเค ยังมีอีกแหละ นึกว่าสุดแค่นี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็มาวางตรงนี้ จำนวนหกบล็อก นะ จึ๊บ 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 ค่อยๆวางไป จึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อย แล้วก็ทุบทิ้งไปเลย นะครับ ตรงกลางนี้ อย่าปล่อยไว้ มันไม่สวย เออ โอเค ก็ประมาณเท่านี้นะครับ บ้านเราเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็นี่จะได้เป็นซอย เอ็น พี ซี อย่างงี้ แล้วก็จะมาปลูกข้าวครับผม ซึ่งข้าวนี่เราจะเอาไว้ตรง ตรงนี้ไหม ตรงนี้เป็นเขตของข้าวไหม ไม่ว่า เอ็น พี ซี ตัวไหนจะมาปลูกข้าวก็เดินมาตรงนี้ อ่ะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ เอาเป็นตรงปลูกข้าวของ เอ็น พี ซี นะครับเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม ปลูกข้าว ปลูกข้าว ชแวง เดี๋ยว เอาไม้มาด้วย โอ้ไม้จะหมดแล้วอ่ะ แป๊บเดียว มึงหมดอะไรเร็วขนาดนี้เนี่ย โอ้โห เสียดายชิบหายเลย ว่าจะไปสร้างบ้านหลังใหม่นะเนี่ย อุตส่าห์ไปตัดมา โอ้โห อีบ้าหายหมดเลย โอ้โห เสียงมันสะท้อนไหม ผมว่าเสียงมันสะท้อนนะ เสียงผมอะ เออ ถ้ามีเสียงสะท้อนก็ต้อง sorry ด้วยนะจ๊ะ ปึ๊บ อ่ะ วาง ประมาณสิบห้า สิบห้าไม่ใช่ ไปอีกสิ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ยี่สิบสอง โอ้โห โอเคปะ เดี๋ยวเราไปปูพื้นในบ้านกัน ฟุบ โอ้โห หายทั้งแถบ แล้วก็วางครับ วางเป็นหิน ปึ๊บ ทอส หนึ่งหลัง ปึ๊บ เป็นแถบก่อน เป็นแถบก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค แล้วก็ อ่ะ เดี๋ยว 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 กูจะวางกลับทำไมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว แล้วก็วางหิน แล้วก็ปิดประตู ทอส นะครับ เพื่อความปลอดภัยของ เอ็น พี ซี ของเรา เนาะ เพื่อความปลอดภัยของประชาชนของเรา ซึ่งประชาชนของเราต้องอยู่ดีกินดี โอเค เรียบร้อยแล้วก็วาง ทอส <laughs> เหมือนมันอะไรสักอย่าง ทอสกัน โอเค แล้วก็ขุด ปึ๊บ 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 โอเค แล้วก็หินอีกรอบหนึ่ง เย่ เดี๋ยวเราทำไอ้นี่ให้มันเสร็จก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวค่อยไปทำอย่างอื่น ซึ่งไอ้บ้านหลังนั้นอ่ะ เออ เก็บไว้ก่อนก็ได้ เออ เดี๋ยวค่อยทำนะครับ ขอทำตรงนี้ก่อน เออ ขอทำตรงนี้นิดนึง เพราะว่าอยากจะได้ไอ้เครื่องปั๊มข้าวอัตโนมัติเหลือเกิน เพราะว่าผมขี้เกียจ จะไอ้ไปนั่ง กดเครื่องอ่ะ คือเข้าใจอารมณ์ปะ คือเข้าใจขี้เกียจเข้าไปกดเครื่องอย่างงู้นอย่างนี้ เออทำเป็นแบบอัตโนมัติไปก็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 จบเลยอะไรอย่างนี้ ให้ เอ็น พี ซี มันเก็บให้เรา นะครับเนาะ เดี๋ยวเราจะสร้าง เอ่อ ค่อนข้างจะใหญ่ เนาะ ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรเลยแหละ ไอ เครื่อง เครื่องอะไรนะ เครื่อง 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 เอ็น พี ซี อ่า เก็บข้าวอะไรเนี่ย เออ ค่อนข้างจะสร้างใหญ่ด้วย นะครับ ไม่งั้นก็จะน่าจะสร้างหลายเครื่อง เนาะ เดี๋ยวก็รอดูกันเอง นะจ๊ะ มันจะออกมาเป็นรูปลักษณะยังไง ก็น่าจะใช้ประมาณ <coughs> หลาย part อยู่นะ น่าจะใช้ประมาณหลาย part อยู่ จึ๊บ แม่จะล่วงแหละ ไม่ได้แดกหรอก บอกเลย โอเค แล้วก็ปักทัดด้วยครับ ปึ๊บ เดี๋ยวกูจะเดินเข้าหรือเดินออกวะเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปปักท็อตก่อนแล้วกัน เราค่อยขุด ข้างนอก แล้วข้างหินจะพอไหมเนี่ย โอ้อีกตั้งหลายหลัง ผมว่าหินเราไม่น่าจะพอนะ ไปทำไอ้นี่ก่อนไหม ฟาร์ม อืม เดี๋ยวเรามาทำฟาร์มก่อนดีกว่าครับ ซึ่งฟาร์มเนี่ยเราต้องใช้น้ำยังไงดี เอ่อ ยังไงดีวะ อย่างนี้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างนี้ไหมวะ จะได้ไหมวะ จะได้ไหมวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม โอเคได้ครับ เราใช้น้ำแค่สองแถวนี้ก็พอแล้ว เนาะ ไม่ต้องใช้อะไรเยอะ แล้วก็เดี๋ยวเราต้องวางบันได เอ้ยประตู เอ้ยไม่ใช่ดินะ เอ้ยเขาเรียกว่าอะไร เออประตูนั่นแหละ ข้างบนนี้เยอะๆด้วยนะ กันไอ้ให้ เอ็น พี ซี มันรู้ว่า เฮ้ย my god มีบ้านเยอะมาก โอ้โห เป็น หมู่บ้านที่ดีอะไรอย่างงี้ เออ เป็นหมู่บ้านที่ดี ของสังคมมันก็จะแบบชื่นชอบหมู่บ้านของเราครับ แล้วก็ จะอยู่แบบอย่างมีความสุขโซเดมาคอมกันทุกวันอะไรอย่างงี้ ก็ว่ากันไป ปึ๊บ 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 อ่า ตามด้วยหิน ตรงนี้ที่สุดท้ายแล้ว จะพอหรือเปล่าหินไม่น่าพอครับ เหลือ ไม่กี่อันแล้วเนี่ย โอเคหมดแล้ว เดี๋ยวไปเอาหินมาเพิ่มแป๊บนึง เดี๋ยวไปเอาถังน้ำด้วย เอาหินกับถังน้ำมาเพิ่มด้วย หิน อื้อหือเงียบกริบ อ๋อนี่ไง เงียบ เดี๋ยว เมื่อกี้มองไม่เห็นเหรอวะรอบแรก แล้วรอบแรกเรามองไม่เห็นหินเหรอ โอ้โห ไหนอะถังน้ำ ถังน้ำจ๋า เจ้าอยู่ไหนจ๊ะ ถังน้ำ เอาถังน้ำ เอาเอาไปไว้ตรงไหนวะ เอาถังน้ำไปไว้ตรงไหนวะเนี่ย อ๋อ นี่ไง แล้วก็มีเหล็กครับ ตรงนี้มีปีก เนาะ ไม่ต้องการ ไป ขึ้นไป <laughs> ไม่ต้องการ เอามาทำไม เออไอถนนที่ผมจะทำไปตรงหมู่บ้านไอไม่ใช่ดิไปตรงไอ้นั่นยังทำไม่เสร็จเลยอ่ะไอตรงอะไรนะ โลกมังกรอ่ะอันนั้นก็ยังทำไม่เสร็จด้วยเดี๋ยวเราค่อยไปทำทีหลังเนาะ เออเดี๋ยวขอทำหมู่บ้านเราให้เสร็จก่อนแอ เดี๋ยวเราค่อยไปคิดโปรเจกต์ใหญ่ โปรเจกต์ใหญ่เอาไว้ทีหลัง <laughs> โปรเจกต์ใหญ่เอาไว้ทีหลังโปรเจกต์เล็กต้องมาก่อนมีตัวอะไรไหมไม่มีนอนนะครับโอ้โหถือดาบถือดาบกับไก่นี่นอนเลย สงสัยจะหิวเยอะหิวจัดรัสเซียเขาว่าอย่างนี้ เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย ไปเปิดประตูปิดประตูจึ๊บจึ๊บจึ๊บ มาแล้ว ฮัลโหล อืมไม่มีอะไรที่ต้องใช้ ขอน้ำหน่อยนะจ๊ะ อันนี้คือเอ่อแม่น้ำไก่นะครับแม่น้ำชิคเก้นนั่นเอง เนาะก็จะเป็นเดี๋ยวเดี๋ยววางผิด ก็จะเป็นแม่น้ำที่แบบมีประวัติความเป็นมา โดยเกิดโรงงานพังนะครับก็เกิดการเป็นแม่น้ำชิคเก้นขึ้นมาโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวเหลือเกินแม่น้ำ โอ้โหชื่อแม่น้ำนี่ยังเฟี้ยวแล้วอ่ะเออคิดดูแล้วกันอ่ะเก็บหินหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่า ทุบดินออกให้หมดก่อน โอเค แล้วก็เอานี่มาใส่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ อันนี้ก็เอามาใส่เหมือนกันจึ๊บจึ๊บอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเดินติดทำไมเดี๋ยวเฮ้ย แล้วก็ประตู จึ๊บอ่ะเปิดปิด เปิดเอากูวางข้างนอกก็ได้นี่หว่า อ่ะปิดปิดโอเคแล้วก็ปิดโอ้มีหลายห้องเหลือเกิน <laughs> อย่างกับรีสอร์ทไอ้บ้าเอ้ย อ่ะมาเดี๋ยวเรามาทำ เกษตรกรดีกว่าครับ อ่ะปักหน่อยปักหน่อย อันนี้ก็เดี๋ยวใช้เป็นไอ้นี่พรวนเลยเนาะพรวนดิน อ่าที่พรวนดินเลย จะได้เจียวจ้าวหน่อย โอเค ไว้ปลูกข้าว ปลูกข้าวสาลีเลย จะพอไหมเนี่ยอย่าเพิ่งพังนะเฮ้ยเอาชิบหายแล้วมึงพังไปก่อนซะงั้น อ่ะกูไปทางนี้ก็ได้ปะ มีไหม มีโอเคมีไม้อยู่ ครับ เอาเอาไม้สิเอาไอ้บ้าเอ้ยโอ้โหเมาส์เป็นไรเนี่ย เอามึงจะวางอะไรนักหนาเนี่ยจะเสร็จไหมเนี่ย อ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาอะไรนะ ข้าวข้าวข้าวเมล็ดข้าว แล้วก็อ่ะไม้มาปิดก่อน อืมเดี๋ยวค่อยปลูกทีหลัง เดี๋ยวเราจะทำประตูก่อนนะครับประตูประตู ประตงประตูก่อนเออประตงประตูต้องมาก่อนเลยนาทีนี้ ไหนวะประตูประตู ปึ๊บอ่ะขอทำประตูก่อน ปึ๊บประตูจ๋า ขอทำก่อนนะจ๊ะ ได้ยี่สิบยี่สิบกว่าอันนะ ยี่สิบแปดอ่ะโอเคสามสิบสี่ เอิ่มอ่ะโอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปทำประตูก่อนแล้วกัน โอเค อ่ะนั่งไล่ทำเลยทีนี้ อื้อหื อ หมู่บ้าน เอ็น พี ซี นี่มันก็จะคิดโอ้โหแถวนี้ทำไมบ้านเยอะจังเลย โอ้โหทั้งทั้งที่มันไม่มีบ้านเลย โคตรควายเลย เอ็น พี ซี <laughs> ยังไปด่ามันอีก โอ้โหมาหลอกใช้แรงงานมันแล้วยังมีหน้าไปด่ามันอีกเนาะ โอเคบ้านเราได้ประมาณเท่านี้แล้ว ทำไมมันดูโง่ๆไงไม่รู้เนี่ยมาประตูเนี่ยนะ โอเคมันดูโง่ๆก็ก็ก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราทำไอ้นี่เพิ่มก่อนนะครับไอ้เดี๋ยวผมว่าไม้ birch มาทำบ้างดีกว่า เออเอ้ยแต่ไม้ birch มันคนละสีกับไม้โอ๊กไม่ใช่หรอ เออว่ามันคนละสีกันน่ะ ขอ craft อีก นิดหน่อยนิดหน่อย ปึ๊บสิบแปดอัน ปึ๊บยี่สิบสี่อัน ยี่สิบสี่อันแล้ว ปึ๊บสามสิบอัน อ่ะ craft เรื่อยๆเลยทีนี้ สามสิบอันอ่ะอีกสัก สักอีกสักอ่ะอีกสักอ่ะอีกสักอีกสักจนโอ้โหจะหมดอยู่แล้วหกสิบอัน มา เริ่มทำเลยจึ๊บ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 วางรัวๆอย่างกับไม้นี่แบบ infinity โอ้โห อีบ้าเอ้ย อย่างกับไม้เราเยอะ มึงวางซะไม่เกรงใจชาวบ้านก็เลย ค่อยๆวางไป ก็น่าจะพอหรือเปล่าพอหรือเปล่าพอพอโอ้โหมึงยังจะขาดทำไมวะสองอันโอ้ยบ้าเอ้ย มึงจะขาดทำไมเนี่ยสองอันเนี่ยโอ้ให้ไปเถอะเนอะให้ไปเถอะสองอันโอ้โหจะงกไปทำไม เดี๋ยวจะโซโล่กับไอ้ iron golem ตัวนี้กัน โอ้นี่ไงไม้ โอ้โห ก็งงอยู่จะขาดทำไมวะสองอัน ไป สองอันสุดท้ายแล้ว สองอันสุดท้ายแล้วโอ้โห ได้ไหมเนี่ยเอาแล้วกูจะโดดลงมาทำไม ขึ้นมาด้านบนหน่อยปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ พูลูตีฟาดดิเฮ้ยโอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะเอ่อเอาไอ้นี่มาด้วยเอาโต๊ะ craft มาหน่อย แล้วก็ craft ด้วยเอ่ออันนี้ครับเป็นบันไดเพื่อเป็นทางออกนะครับทางออกสำหรับเรา <laughs> เออเดี๋ยวมันไม่มีทางออก ชึบชึบอ่าชึบอย่างนี้ก็ได้เสียดายหน่อยปึ๊บอ่ะเดี๋ยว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 ผมว่าเอาอันนี้มาตรงนี้ดีกว่าไหม นี่มาตรงนี้ดีกว่าไหมเออมันจะได้เข้าออกได้ โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวจากนั้นก็เหลือแค่เอา เอ็น พี ซี มาใส่เนาะ โอเคเดี๋ยว part นี้แค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายไปแล้ว โอ้บ้านนี้มันก็เจียวจ้าวเหมือนกันนะ พี่บอกแล้วน้องมันออกจะเจียวจ้าวนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ประตูมึงแตกอีกแล้วเหรอแตกบ่อยเหลือเกิน